Cherry, cherry, boom, boom. Ga, ga. Boy, we've had a real good time, and I wish you the best on your way. Hey, I didn't mean to hurt you. I never thought we'd fall out of place. Hey, hey. Something that I love long, long, but my friends keep
สวัสดีครับ วันนี้เราชาว IFT เชียงใหม่ เรามาออกทริปกันที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลครับ ที่แม่แตง วันนี้เรามากันทั้งหมด สิบห้า ชีวิต
ข้างในนู่นนะครับ ข้างในนู่น
วันนี้เรามาออกทริปกันเล็กๆ ไม่มีปัญหา เรามาเที่ยวแบบสบายๆครับพักผ่อนกันเขื่อน ลองดูลองชมกันได้ครับ
Something's wrong, then I met someone. And hey, there's nothing else I can say. Hey, hey, there's nothing else I can say. Hey, hey, I wish you never looked at me that way. Hey, hey, there's nothing else I can.
ครับและต่อไปนะครับเราก็จะพาไปรู้จักกับพี่ๆในชมรม
ไปครับ
วี อาร์ IFT ครับตามมาเลย
ไอทีครับ
Hey, hey. Not that I don't care about you, just that things got so complicated.
นี่นะครับ นี่เป็นนักบินของพวกเราที่เราพามาออกทริปในทริปนี้นะครับ
I met somebody cute and funny, got each other, and that's funny. Hey, hey, hey. Something that I love long, long, but my friends keep.
ครับแล้วสมาชิกคนแรกที่เราจะรู้จักที่เราจะแนะนำให้รู้จักได้ก็คือพี่ก้องครับประธานชมรมของเราครับ
โอ้โหทำเป็นสคริปต์เลยนะ
ครับคนต่อไปครับพี่เอกครับผม
โอ้โหหล่อตลอด
ครับต่อไปครับพี่ป้องพี่ป้องครับ น้องสาวครับน้องสาวพี่ป้อง
อ๋อน้องสาวอะ
ครับ ต่อไปก็พี่แอนนะครับ ครับต่อไปนะครับก็พี่มัดครับผม
มันเลี้ยงเหยี่ยว ไอเนี้ยมันเลี้ยงเหยี่ยว
เลี้ยงเหยี่ยวอะเลี้ยงเหยี่ยว
มันเลี้ยงเหยี่ยวมันไม่ได้เลี้ยงเกล มัชชิปาก
ครับ ต่อไปก็พี่เนตรครับผม ครับ แล้วก็พี่แพทครับ
โอ้ยอย่าใกล้หน้าแบน
ครับ แล้วก็มาถึงสมาชิกรุ่นหลังๆของพวกเราแล้วครับ ผมแบงค์ครับผมพี่เค้กครับ
นะครับ
ส่วนมิวครับ แล้วก็ออยครับผม
เอ
ครับ แล้วคนสุดท้ายนะครับ
อ
ถือกล้องอยู่นะครับ พี่โนตครับผม
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสวัสดีครับ
เรือพุ่นเรือเขียว
But she never looked at me that
มาแจกเยอะเลย ผมขอคำถามเดียวคนละหนึ่งคำตอบ ตอบตามความรู้สึก คำถามคือทำไมต้อง IFT แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง
V R F T
แล้วผมก็ได้รู้ว่าการที่เราได้ปล่อยนกบินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ท้าทาย ครับจบ
อ่ะ เลยเลยอ่า
บอกไว้สอง พอสามคำ V R F T
IFT ครับผม
ครับ
ครับผมเองนะครับ ตอนแรกก็พ่อผมยกอยู่นะครับ แล้วดูในเว็บเห็นมีการนัดบินของชมรมรักนกบินอิสระ ก็เลยได้มาแอบดูที่มอพายัพนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยมันบินได้จริงว่ะ ผมก็เลยได้หานกมาตัวหนึ่งคือคอกาเทลครับ แล้วได้ฝึกตามแบบฉบับ IFT ครับ สามารถบินได้เหมือนนกของพี่ๆนะครับ จนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุมันหลุดไป เลยได้พาซันตัวใหม่เข้ามาครับ ตอนนี้ก็บินอยู่ในชมรมนะครับผม ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่ง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าต่อๆไปจะเป็นไงบ้างครับ แต่รู้สึกว่าครอบครัวนี้อยู่กันอย่างมีความสุขครับ ผมจึงรัก IFT ครับผม
ครับตอนแรกนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่แฟนซื้อเลิฟเบิร์ดสองตัวเป็นของขวัญ ครับแล้วผมตอนแรกผมก็ไม่รู้จักกลุ่ม IFT หรอกครับ แต่พอดีผมหาข้อมูลจากเว็บไซต์ พอดีผมไปเจอ กระทู้หนึ่งว่า วันนี้มีการ meeting ที่ สนามฟุตบอลมอพายัพเป็นครั้งแรกที่พี่ๆชาว IFT กรุงเทพครับ มาหาเราที่เชียงใหม่ ผมพอรู้ผมรู้ ผมดูข่าว ประมาณ ห้าโมงครับ แล้วผมรู้ปุ๊บผมก็ขี่รถออกจากบ้านไปหาพวกพี่ไปดูเขาครับ แต่ปรากฏว่าไม่ทัน พวกพี่เก็บนกแล้ว ผมก็ ก็พอได้เห็นครับ เห็นพี่โต้งพี่โยพี่ก้องก็ปล่อยกัน ผมก็อ๋อผมก็สนใจ ผมก็เลยเข้ามาร่วม ผมก็ให้ขอคำปรึกษาจากพี่ก้อง แล้วก็ เราผมก็เริ่มฝึกเริ่มอะไรตามแบบฉบับของ IFT แล้วผมก็ประสบความสำเร็จครับ แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มเอาซันเข้ามาอีก ผมก็ รู้ว่า ชาว IFT ครับ อยู่กันเป็นหมู่คณะ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ มีความสุข เรามีเรื่องมีอะไรเราปรึกษากัน ไม่ว่าเรื่องนกเอ่ย เรื่องปัญหาอื่นใด เราก็ปรึกษากันได้หมดครับ เราใช้ IFT เรารักกันครับ
ครับ ต่อไป
วี ไอ พี เลยเนี่ย
We are I F T ครับ ครับตอนแรกก็ไม่ได้รู้จัก IFT หรอกนะครับ ก็คืออยากเลี้ยงนกหนึ่งตัวเพื่อเป็นเพื่อนแก้เหงาเนี่ยครับ แล้วก็มาได้มารู้จัก IFT เพราะว่างานเกษตรแม่โจ้เมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนที่แล้วครับ ก็ได้มาเรียนรู้ว่า IFT เป็นยังไงเก็บ ผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมผมคิดว่าผมได้มาเจอครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวครับ เพราะ IFT เราจะดูแลกันเหมือนเป็นครอบครัว จะมีการใส่ใจกัน มีการแบบช่วยกันแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ มีร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันครับผม ผมคิดว่า IFT เนี่ยคือครอบครัวที่ดีที่สุดสำหรับการเลี้ยงนกของผมนะครับขอบคุณครับ
ครับ ตัวอะไรนะที่เราเอามาพ่นที่มันเป็นรูปนกขวดที่เป็นกล่องสีขาวแล้วมีขวดสีแดงโปรตีวิตอะไรสักอย่างนะมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้ว สวัสดีครับ We are IFT ครับ ครับ แล้วก็ช่วงต่อไปนี้นะครับ จะเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดของชมรมเราแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะปล่อยบรรดานักบินตัวน้อยๆของเราเนี่ยครับ
ณเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. And I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time. Maybe next year I'll have no time to think about the questions to address. Am I the one to try to stop the fire? I wouldn't test you, I'm not the best you could Have attained. Why try anything? I will get there. Just remember, I know that I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time. I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time.
Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones.
Oh, I, I like crazy, foolish, stupid. Party going wild, fist pumping music. I might lose it. Glass to the roof, how, how we do it.